สำหรับคนที่สูงอายุสักนิดหนึ่ง ปัญหาใหญ่โตเหลือเกินนั้นก็คือปัญหาเรื่องเข่า นะคะ เข่าจะเสื่อม ปวดเมื่อย เวลางออยู่ก็ยืดยากเวลายืดอยู่ก็งอยากเวลาจะเดินเหินไปไหนมันไปไม่แคล่วไม่คล่องเหลือเกิน มันก็เลยเกิดการรวมพลคนเคยปวดเข่า เขาเคยปวด ก็เพราะว่าตอนนี้เขาไม่ปวดแล้ว เพราะฉะนั้นชมรมนี้เขาทำอะไรกัน เขามีกิจกรรมอะไรกัน เขาค้นพบอะไรกัน เขาประพฤติปฏิบัติอย่างไรกันเขาจึงกลายเป็นแค่คนเคยปวด แปลว่าไม่ปวดอีกแล้ว คนที่จะเล่าให้เราฟังนั้นเจ้าประจำของเราซึ่งเป็นหัวหน้าของคณะวิจัย ที่ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ ที่คนทั้งหลายนั้นเนี่ย ได้นำไปใช้แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาได้ เป็นเรื่องราวของการดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายให้เกิดมีความสมดุลนะคะ พบกับท่านอาจารย์พิเชษฐ์ค่ะอาจารย์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ก็ทำบุญทำกุศลกับผู้คนมามากมายนะคะหลังจากเวลา 20 กว่าปีที่อาจารย์ค้นคว้านู่นนี่นั่น อาจารย์ก็ได้นู่นได้นี่ ทุกวันนี้เวลาเพื่อนฝูงก็เจอหน้าเขาก็จะถามอาจารย์ถ้าเป็นอันนั้นได้ไหมถ้าเป็นอันนี้ได้ไหมก็จะโทรมาหาอาจารย์บ้างโทรมาคนหาอาจารย์บ้างว่าเป็นยังไงก็เหมือนว่าเราเป็นกุศลนะครับเมื่อ
ครับ
วันก่อนก็ไปเจอคนที่หน้าต่าง เคาน์เตอร์ เขาก็บอกอาจารย์ ที่อาจารย์บอกอะเอามาใช้แล้วนะคะดีค่ะ
อืม
เราก็รู้คนไม่ได้รู้จักกันนะครับแต่ว่าเขาดูรายการแล้วเขาก็นำไปใช้แล้วเขาก็พอใจ เราก็บอกนี่ก็เป็นบุญเป็นกุศลนะที่เราสืบเนื่องมาจากอาจารย์พิเชษฐ์เขาเป็นคนเริ่มต้นแล้วเราก็ต่อเนื่องกันมาก็ต้องมาให้อาจารย์เล่าให้ฟังว่าไอ้กิจกรรมชมรมคนเคยปวดเข่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ครับอาจารย์ครับ อาจารย์กับผมเนี่ย ได้ช่วยคนเยอะมาก
ค่ะ
โดยที่อาจารย์อาจจะไม่รู้ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยคนที่เคยปวดเข่าคนปวดเข่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนที่จะปวดเข่าเนี่ย มีจำนวนมากเหลือเกิน
ถูกต้องค่ะ
แล้วใน 3-4 ปีที่ผ่านมาอาจารย์กับผมได้มีการแนะนำให้คนเขาช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้
ก็จะมีคนโทรมาหาเพื่อนอาจารย์บ้าง
ครับ
ลูกค้าบ้างคนรู้จักบ้างก็จะมาเล่าอาการตัวเองก็จะต้องโทรมาถามลูกน้องอาจารย์หรือถามตัวอาจารย์เองนี่แหละว่าอาจารย์เขาเป็นอย่างเงี้ยจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ แต่มันก็ที่ผ่านมาเราก็ได้มีโอกาสได้ช่วยคนผมว่าเป็นหมื่นๆคนนะอาจารย์นะ
ค่ะ
แล้วก็ เมื่อเราหวนคิดถึงว่าตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาเดินไม่ได้บ้างต้องนั่งรถเข็นมาบ้าง แต่พอเจอกันครั้งหลังสุดก็พบว่าแต่ละคนเขามีคุณภาพชีวิตเหมือนคนปกตินะฮะไอ้กิจกรรมที่เราทำอยู่เขาก็มาร่วมกับเรานะครับ
ค่ะ
ก็เกิดความรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเราชวนคนที่เคย
เคยปวดเข่า
ที่เคยปวดเข่า
แล้วตอนนี้ไม่ปวดแล้ว
ไม่ปวดแล้วก็มีคุณภาพชีวิตเหมือนคนปกติแล้วนะฮะ
ค่ะ
เดินเหินได้สบายแล้วจากการที่เคยต้องวางแผนเข้าไปผ่าเข่าก็ไม่ได้ไปทำแล้วก็ยังมีคุณภาพชีวิตเหมือนคนปกติอยู่ปัจจุบันนี้
ค่ะ
ก็มาสังสรรค์กันดูเพราะพวกนี้เขาคุยกันอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ในการสังสรรค์ตรงนั้นเราก็ชวนคนที่เขามีปัญหามานั่งฟังด้วย
ค่ะ
ท่านเหล่านี้ที่เราเชิญมาก็ได้เป็นมีโอกาสได้เป็นพี่เลี้ยงแล้วก็แนะนำให้คนอื่นที่เขามีปัญหาด้วยช่วยแก้ไขปัญหาได้อย่างไรนะ
จะวิธีการแนะนำของอาจารย์ก็เป็นการแนะนำจากคนที่มีประสบการณ์จริง
ใช่ครับ
แล้วก็กลายเป็นคนที่มีคำว่าเคยอยู่ข้างหน้าแล้ว
ใช่ครับ
คือไม่ใช่คนปวดเข่าเป็นคนเคยปวดเข่า
ใช่ครับ ครับ
นะคะ
ก็ในงานนี้ที่เราเชิญมาก็จะมีรายแรกก็เป็นคุณวิภาเกษานะครับ
ค่ะ
ท่านนี้ก็เป็นผู้ที่ปัญหาข้อเข่าเสื่อม แล้วก็เป็นอยู่ถึง4ปีนะครับ สิ่งที่เธอมีพิเศษกว่าคนอื่นก็คือว่ามีถุงน้ำเข้าไข่เป็ดนะ อยู่ที่ขาด้วยต้องเจาะถุงน้ำออกนะครับแล้วก็
อืม อ่า
เวลานั่งก็จะปวดนอนก็ปวดนั่งพื้นราบไม่ได้
อ่า
ต้องใช้มือช่วยพยุงขายกขึ้นเวลาจะขึ้นหรือลงรถนะครับพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันด้วยงานวิจัยของเรา
อ่า
ต่อจากนั้นมาก็พบว่า เวลาไม่นานครับเธอก็รู้สึกดีขึ้นนะครับแล้วก็อาการปวดอาการบวมก็น้อยลง อาการปวดอาการบวม ไม่มีแล้ว ถุงน้ำก็หายไปก้าวขึ้นรถได้ปัจจุบันนี้ก็ เขาก็ไม่ปวดนั่งไขว่ห้างได้คุณภาพชีวิตก็เหมือนคนปกตินะครับจนปัจจุบันเนี้ยเธอก็
ค่ะ
อาการเหมือนคนปกติมาเป็นเวลา5ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ท่านที่2ครับคุณประภาบุญนาคนะครับท่านนี้ก็เหมือนกันนะฮะ มีปัญหาอยู่7ปีทีเดียว
นานทีเดียวนะคะ
นานทีเดียวนะครับก็ทนทรมานอยู่นะครับก็นั่งกับพื้นก็ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้นะครับ เวลานอน บางทีก็จะสะดุ้งตื่นจะไปท่องเที่ยวสักทีก็ไม่ค่อยกล้าจะวางแผนนะครับทีนี้
โอ้ไปไม่ได้แล้วฮะ
ก็ได้แต่ฟังคนอื่นว่าจะไปยังไงแต่ก็ได้แต่อิจฉานะครับ หลังจากที่เธอได้เข้ามาปรับภูมิคุ้มกันนะฮะโดยใช้ การสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลเนี่ย เข่าที่เคยบวมก็ยุบลงปัจจุบันก็นั่งพื้นไหว้พระได้ใช้ขึ้นบันไดได้ไม่ต้องใช้ยกขาแล้วเดินปัจจุบันเนี่ยก็ รู้สึกว่า จะมีสุขภาพที่ดีมากกว่าหนุ่มๆสาวๆอีกนะอย่างเช่น เดินออกกำลังกายที่สนามราชมังคลาได้ถึง3รอบ แล้วก็ตามด้วยไปเดินตลาดอีกนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างคนอย่างเนี้ยซึ่งคุณภาพชีวิตที่เธอคิดว่าเธอจะไม่มีโอกาสได้ไม่ได้สัมผัสเลยก็กลับมาสัมผัสอีกทีหนึ่งนะครับเธอก็มีอาการเพิ่มน้ำหนักที่ขาด้วยนะครับมีน้ำใส่อยู่ในขวดตั้งกิโลครึ่งแล้วก็ยกค้างไว้เป็นเวลา10นาที
อืม ค่ะ
10จับ1ถึง10นะฮะทำอย่างนี้ก็แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
รายนี้เป็นผู้ชายนะฮะท่านอาจารย์สัมพันธ์สาลีผลิต
ค่ะ
อาจารย์สัมพันธ์นี่มีปัญหาพิเศษ นอกจากข้อเข่าเสื่อมแล้วก็ยังหมอนกระดูกทับเส้น
อืม
หมอนกระดูกทับเส้นประสาทด้วย เธอ ก็ เหมือนกับคนทั่วไปครับ นอกจากปวด ตามเข่าแล้วก็จะมีปวดตามหลังลงไปด้วยนะครับ ก็เป็นอาการที่ทรมานมากๆนะแต่ใครไม่ปวดก็คงจะไม่ทราบ อาจารย์สัมพันธ์บอกว่าใครไม่ปวดก็คงจะไม่ทราบ ถ้าเคยเป็นแล้วก็จะทราบว่ามันเป็นแน่ๆ เลยใช้ วิธีการทานยา ทำกายภาพบำบัดอยู่เป็นเวลาหลายเดือน แต่อาการก็
ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นนะครับ ก็ใช้ สิ่งที่เราทำขึ้นมาจากงานวิจัยของเรา แล้วก็ไปปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลนะครับ
ค่ะ
อาจารย์สัมพันธ์ก็ มีอาการดีขึ้น ก็ ไม่ต้องโหนราวบันได หรือว่า
ต้องเกาะ
ย่อ <laughs> ไม่ต้องเกาะไปเรื่อยๆ อาการก็ดีขึ้นตามลำดับครับ แล้วก็ ต่อมา 90% ที่หัวเข่าขวาเนี่ยดีขึ้น อาจารย์สัมพันธ์ก็มาแนะวิธีการออกกำลังกายนะ ด้วยท่ายืนกำแพงแล้ว ยกเข่าย่อเข่ายกเข่าขึ้นนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าท่า wall squat เนี่ยนะครับ วิธีการออกกำลังกายเนี่ยถ้าคนที่มีข้อเข่าเสื่อม ทำไม่ได้หรอกอาจารย์
ค่ะ
รายนี้คุณพี่สมจิตนะ
ค่ะ
คุณพี่สมจิตอายุ 78 แล้วครับนะจริงๆ 78 แล้วนะฮะอาจารย์เข้ามาคุณพี่เข้ามาตั้งแต่อายุ 74 75 เนี่ยแหละปัจจุบันเนี่ย ข้อเข่าที่ไม่เคยมีปัญหาก็หมดไปนะครับ แล้วก็ เวลาที่จะ มีอาการปวดตอนนอนพลิกกายไม่ได้ พวกเราเนี่ยหายไปหมดแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้เดินเหินไปเองขับรถไปไหนมาไหนเองนะครับ
ค่ะ
ไปเดินขึ้นบันไดลิง ที่ เรือหลวง จักรีนฤเบศร
ค่ะ
นะซึ่งไต่ขึ้นบันไดลิงแล้วก็ทำมาแล้ว แล้วก็ไปเที่ยวนครวัดเดินอยู่เป็นกิโลกิโลนะครับ
ค่ะ
ซึ่งคนปกติเดินแล้วก็จะเหนื่อย แต่เธอก็ทำด้วยความสบายใจนะครับ ก็อีกรายหนึ่งครับ คุณสมจิตครับก็เช่นกันครับ ก็รายนี้นี่มีพิเศษเพิ่มขึ้นมาคือมีรองแชมป์ด้วย ปัจจุบันเนี่ยเธอฮูลาฮุปได้อย่างสบายนะฮะก็เป็นแชมป์ ได้รางวัล
โอ้เหรอคะ
ชนะเลิศฮูลาฮุปด้วยนะครับ แล้วก็มีในวันเดียวกันก็มีแขกใหม่ที่มา
ค่ะ
แขกใหม่เหล่านี้ก็ได้เรียนจากอาจารย์สัมพันธ์เรียนจากคุณพี่สมจิตนะฮะรายนี้เนี่ยวางแผนว่าจะไปทำการผ่าเข่า
ค่ะ
นะแต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่มีการผ่าเข่า ในขณะนี้ หลังจาก1ปีด้วยการเพิ่มภูมิคุ้มกันก็ออกกำลังกายแทบทุกวัน เต้นลีลาตอนเช้า บ่ายก็โยคะ เย็นก็แอโรบิกนะฮะ
อืม
รายนี้ก็ สาวหน่อยนะฮะอายุ 50 เศษ ก็มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมเหมือนเช่นกันนะครับ แล้วก็ มีหินปูนเกาะที่ขานะครับ แล้วก็ เวลายกขาก็จะมีปัญหามากๆ ก็ใช้ยาแก้ปวดจนกระทั่งเป็นโรคกระเพาะนะครับ ปัจจุบันก็อาการเหล่านั้นก็หายไปนะครับ อาการเข่าบวมปวดอักเสบหมดหายหมดนะครับ คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้น ปัจจุบันก็ใส่รองเท้าส้นสูงได้อย่างสบายครับ คุณศศิวรรณลำไยครับ ก็มีปัญหาจนกระทั่ง ไม่สามารถออกไปไหนได้
ค่ะ
ได้แต่นั่งนั่งนอนอยู่ที่บ้าน ไม่ไปไหนแล้ว ปัจจุบันอุ้มหลานนั่งขัดสมาธินั่งพับเพียบคุณภาพชีวิตเหมือนคนปกติทุกอย่างนะครับ อาจารย์ได้เห็นอาจารย์ก็คงจะสบายใจครับ
เพราะว่าเขาถามมาเราก็บอกไป
ใช่ครับ
คือจริงๆแล้วงานวิจัยของอาจารย์เนี่ยนะครับมันเป็นทั้งคำอธิบายเชิงทางวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็เป็นทั้งความจริงเชิงประจักษ์
ครับ ครับ
มีอาสาสมัครเข้ามามันก็เป็น field research
ครับ
นะส่วนการที่อาจารย์ทำการวิเคราะห์วิจัยกับคณะหรือทีมของอาจารย์นั้นมันก็เป็นเรื่องของ ห้องแลบ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นความจริงเชิงประจักษ์สองด้าน
ครับ
คือห้องแลบก็พิสูจน์ได้
ครับ
นะคะ เป็นการอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์
ครับ
แต่ในเชิงอธิบายในเชิงประสบการณ์ตรงของผู้คน
ครับ
มันก็เป็นความจริงเชิงประจักษ์ที่ไม่อาจจะปฏิเสธได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองจริงๆเป็นถึงที่บอกว่า
ครับ ครับ
สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันพิสูจน์ได้อย่างแท้จริง
ใช่ครับ เมื่อเรามีสูตรที่จะแก้ไขปัญหาของคนเหล่านี้ทดสอบกับอาสาสมัครนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วัดดูที่ว่าสารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาที่สร้างปัญหาให้กับข้อเข่านะครับ มันเป็นอย่างไรบ้าง สารที่มีปัญหาก็มีอยู่ 3 ตัวนะครับ คือสาร TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17 ที่เห็นอยู่บนจอเนี่ยนะครับ คนที่มีปัญหาเขาสารเหล่านี้จะสูงนะครับ เราก็มีอาสาสมัครอยู่ 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ใช้แคปซูลที่เราทำขึ้นมา อีกกลุ่มหนึ่งก็คือใช้แคปซูลแป้งมันเป็นตัวหลอกนะครับ ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากการใช้แคปซูลของเรา สาร 2 ตัวสารเหล่านี้ในกลุ่มอาสาสมัครทั้ง 2 กลุ่มจะต้องเหมือนกันต้องเท่ากัน
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าตัวแรกลดลงเหลือ 7% ตัวที่ 2 เหลือ 35% และตัวที่ 3 เหลือ 65% 50% ต้นเหตุที่ทำให้เกิดปัญหามันหายไปนะครับ
ค่ะ
เมื่อต้นเหตุเกิดปัญหามันลดลงหรือหายไปแน่นอนอาการก็จะดีขึ้น
คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้น
จากตรงนี้นะฮะคือ แล้ว คุณภาพชีวิตของผู้ที่เข้ามาทดสอบแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็มี อาการดีขึ้นอย่างรวดเร็วมาก
ค่ะ
นะก็ช่วยสาเหตุที่ว่าสารทั้ง 3 ตัวเนี่ยมันลดลงไปหมดในเวลาพร้อมๆกันพระอาจารย์ครับปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ดูตัวแรกที่ลดลงไปคือ
ค่ะ ค่ะ
TNF alpha
ลดอย่างมาก
ปัจจุบัน ลดอย่างมากนะฮะจากเดิม100นี่ลดเหลือ 7% ของคนที่มีปัญหานะครับ ปัจจุบันเนี่ย TNF alpha เนี่ยมันเป็นยานะครับเป็นยาทั้งยาฉีดยากินยาหยอดเข้าเส้นเลือด
ค่ะ
แล้วก็แพงมากนะครับแต่ว่าเวลาการใช้เนี่ยเขาก็ต้องระมัดระวังว่าคนที่จะเข้ามาใช้จะต้อง ไม่ติดเชื้อ TB ได้ง่าย คือมันจะไปลดภูมิคุ้มกันอยู่รวดเร็ว
พูดง่ายๆว่ามีผลข้างเคียง
อย่าง ใช่ครับอย่างควบคุมไม่ค่อยได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะลดเฉพาะตัวเดียวลด TNF alpha เท่านั้น
แต่ปัญหามี3ตัว
ใช่ครับปัญหามี3ตัวแต่การใช้แคปซูลของเรานะฮะ มันลดหมดเลยสัก3ตัว
ค่ะ
เพราะจึงไม่แปลกใจนะครับว่าจากการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของคนไทยเนี่ยนะฮะ มันสามารถที่จะมีประสิทธิภาพ เท่ากับยาราคาแพง
ค่ะ
นะโดยที่ไม่มีผลข้างเคียงด้วย
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าไอสาร TNF alpha ซึ่ง ลด อาการทรมานของคนทั้งหลายลดอาการแพ้ภูมิตัวเองและความเสื่อมของคนทั้งหลายได้จะเป็นสิ่งที่ จะ สามารถ เป็นกลุ่มเป้าใช้เป็นกลุ่มเป้าหมายในการงานวิจัยของเราต่อไป
ค่ะ
คือหาทางลดมันอย่างมีสมดุล
ค่ะ โอเคค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าเราเองมีปัญหา